ในไลฟ์นี้ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของการ เบิกค่าใช้จ่ายในการไปราชการของข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสังกัดของอบต.ของเทศบาลของอบจ.ของเมืองพัทยาเราใช้กติการ่วมกันครับ ในเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการสิ่งที่เป็น ปัจจุบันแบบนี้ครับ นี่คือ หนังสือว11807 ลงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 เรื่องวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการและก็การเข้ารับการฝึกอบรม กรณีที่หน่วยงานอื่นเป็นผู้จัดฝึกอบรม ซึ่งหนังสือฉบับนี้นะครับมีไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศครับ โดยในเนื้อหาสาระสำคัญครับ ในเรื่องของการเดินทางไปราชการเนี่ยกระทรวงมหาดไทยพิจารณาเพื่อให้การเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และก็การเข้ารับการฝึกอบรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน แล้วก็อาศัยอำนาจตามข้อ 5 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การเข้ารับการฝึกอบรมของเจ้าที่ท้องถิ่นพ.ศ. 2557 แล้วก็ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าที่ท้องถิ่นพ.ศ. 2555 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกำหนดวิธีปฏิบัติในการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และเข้ารับการฝึกอบรมของเจ้าที่ท้องถิ่นดังต่อไปนี้ เนื้อหาสาระสำคัญแบบนี้ครับ 1. ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ 1.1 ครับ การขออนุญาตขออนุมัตินะครับใช้คำว่าขออนุมัตินะครับ การขออนุมัติเนี่ย และเป็นการขออนุมัติเดินทางไปราชการ ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรือหัวหน้าหน่วยงาน จัดทำบันทึกขออนุมัติเดินทางไปราชการ ขออนุมัติต่อใคร เสนอต่อผู้มีอำนาจอนุมัติ ให้เดินทางไปราชการ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าที่ท้องถิ่น โดย มิต้องจัดทำเป็นคำสั่ง ยังมี หลายองค์กรหลายหน่วยงานหลายพื้นที่ครับ ในการเดินทางไปราชการท่านยังชินกับการจัดทำเป็นคำสั่ง เอาตามหนังสือฉบับนี้ ตามว11807 ลงที่ 11 พฤศจิกายน 2567 จากนี้ไปเบื้องหน้านะครับ การเดินทางไปราชการของข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ต้องทำคำสั่ง ชัดเจนตามนี้นะครับ ประการต่อมาครับ การเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางไปเข้ารับการฝึกอบรม หลายท่านครับที่ ต้องเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางเข้ารับการฝึกอบรม มาทำความเข้าใจกันครับ ในเรื่องของการเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยนะครับ กรณีผู้เข้ารับการฝึกอบรมเข้าพักในสถานที่พักแรม หรือหน่วยงานผู้จัดฝึกอบรม ได้จัดให้ และจัดที่พักให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งสถานที่พักแรมมีบริการอาหารมื้อเช้า ให้ถือว่าหน่วยงานผู้จัดฝึกอบรมมิได้จัดเลี้ยง อาหารให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับว่า สมมติว่าท่านไปเข้ารับการฝึกอบรมโดยปกติแล้วเนี่ยโรงแรมที่ท่านไปพัก เขาก็จะมีราคาห้องพักบวก ค่าอาหารเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนเขาตั้งค่าที่พักไว้ 1,600 บาทรวมอาหารเช้า อาหารเช้าที่มีเนี่ยเป็นการจัดบริการของโรงแรมไม่ใช่ผู้จัดอบรมจัดเลี้ยง นั่นก็หมายความว่า ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเบิก ค่า เบี้ยเลี้ยง ในส่วนนี้ได้ มันเป็นการเปลี่ยนผ่านจากสิ่งเดิมที่เคยปฏิบัติ กับ สิ่งใหม่ หลายท่านครับก็อาจจะยังยึดติดกับสิ่งเดิมอยู่ แต่วันนี้ มีการเปลี่ยนแปลง ตามหนังสือฉบับนี้ ทำความเข้าใจค่อยๆปรับเปลี่ยนครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ ว่ากติกาเขาบอกว่ายังไง ข้อที่1ไม่ต้องทำเป็นคำสั่ง ข้อที่2กรณีที่โรงแรม ไปพักที่โรงแรมนะครับแล้วก็โรงแรมจัดบริการอาหารเช้า ให้ถือว่าหน่วยผู้จัดฝึกอบรมไม่ได้จัดเลี้ยงอาหารให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ประการที่3ครับ กรณีท้องถิ่นเป็นผู้จัดหายานพาหนะ ในการเดินทางไปราชการ ต้องดำเนินการจัดหาตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็การบริหารพัสดุภาครัฐ แล้วก็เบิกค่าพาหนะแบบนี้ครับ 1. กรณีค่าเช่าค่าพาหนะโดยผู้รับจ้าง ไม่รับผิดชอบค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เบิกจ่ายค่าเช่ายานพาหนะ และค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจากงบดำเนินงานค่าใช้สอยประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายงบรายจ่ายอื่นๆค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในราชอาณาจักรและก็นอกราชอาณาจักร ประการที่2ครับในการจ้างเหมายานพาหนะ โดยผู้รับจ้างรับผิดชอบค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ท้องถิ่นเบิกจ่ายจากงบดำเนินงานค่าใช้สอยประเภทรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งงานบริการ ค่าจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอก ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับปีพ.ศ. 2562 ประการต่อมาครับในข้อที่4ครับ ในข้อที่ 1.4 ครับบอกว่าการเบิก จ่ายเงินค่าบัตรโดยสารเครื่องบิน ตามข้อ 27 วงเล็บ 3 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการพ.ศ. 2555 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ให้ผู้เดินทาง ขอ อนุมัติเดินทางไปราชการโดยเครื่องบิน โดยระบุว่าขอเบิกค่าใช้จ่ายในอัตราค่าโดยสาร ประจำทางหรือค่ารถไฟตามสิทธิ์ที่พึงจะได้รับตามระเบียบ และนำใบเสร็จรับเงินของบริษัทสายการบินหรือตัวแทนจำหน่ายหรือใบรับเงินมาเป็นหลักฐานประกอบการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ข้อต่อมาครับ ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยื่นแบบรายงานการเดินทาง แล้วก็เอกสารประกอบการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าสังกัดภายใน 15 วันนับแต่วันที่กลับมาถึง เพื่อขอเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการหรือส่งใช้เงินยืมแล้วแต่กรณี เว้นแต่กรณีการยืมตัวข้าราชการมาช่วยปฏิบัติงาน ให้ยื่นแบบรายงานการเดินทางและก็เอกสารประกอบการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ยืมตัวข้าราชการมาช่วยปฏิบัติงานชั่วคราว ตามประกาศของกกลางของท้องถิ่น ในเรื่องของมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไข อัตราวิธีการในการจ่ายค่าตอบแทนการขอยืมตัวข้าราชการมาช่วยในการปฏิบัติราชการชั่วคราวพ.ศ. 2566 ทั้งนี้ครับข้าราชการที่ถูกยืมตัวไปปฏิบัติงานชั่วคราวต้องรับอนุมัติจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัด ให้เดินทางไปราชการชั่วคราวจึงจะมีสิทธิ์เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ประการที่2ครับซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การเบิกค่าใช้จ่ายเป็นค่าลงทะเบียนการฝึกอบรมค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายทำนองเดียวกันที่เรียกชื่ออย่างอื่นเนี่ยนะครับ 1. ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่ได้รับอนุมัติ เข้ารับการฝึกอบรมยืมเงิน โดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินการตรวจเงิน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 กรณี เดินทางไปเข้าการฝึกอบรมเป็นหมู่คณะ กรณีการเดินทางไปราชการเป็นหมู่คณะ อาจให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ยืมแทนก็ได้ ประการที่2ครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เขาใช้คำว่าอาจนะครับอาจดำเนินการชำระค่าลงทะเบียนฝึกอบรมแทนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ที่ได้รับการอนุมัติให้เข้ารับการฝึกอบรมได้ โดย จ่ายเงินให้กับหน่วยผู้จัดฝึกอบรมโดยตรง ประการที่3ครับ กรณีที่หน่วยงานของผู้จัดฝึกอบรมร่วมกับหน่วยงานอื่นซึ่งไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเบิกค่าลงทะเบียนโดยพิจารณาจากหน่วยงานที่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย เช่นมหาวิทยาลัยร่วมกับเอกชนจัดโครงการฝึกอบรมหากใบเสร็จรับเงินค่าลงทะเบียนออกในนามของมหาวิทยาลัยของรัฐ ให้เบิกค่าลงทะเบียนตามระเบียบ ว่าด้วยการฝึกอบรมการเข้ารับการฝึกอบรมของเจ้าที่ปี57ข้อ28วงเล็บ1ถ้าใบเสร็จเข้ารับการฝึกอบรมออกในนามเอกชนให้เบิกค่าลงทะเบียนตามข้อ28วงเล็บ2ประการที่4ครับ เมื่อชำระค่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วให้ใช้ใบเสร็จรับเงินหรือว่าหลักฐานการรับเงินของผู้รับเงินออกให้เป็นหลักฐาน การจ่าย กรณีชำระเงินค่าลงทะเบียนผ่านธนาคารให้ถือปฏิบัติตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นว1581ลงวันที่30พฤษภาคม561เรื่องการชำระเงินค่าลงทะเบียนการฝึกอบรมผ่านระบบธนาคาร การยืมเงินตามข้อ 2.1 ให้ผู้ยืมส่งหลักฐานการใช้จ่าย ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใน30วันตั้งแต่วันที่รับเงินหรือสิ้นสุดการฝึกอบรมและแต่กรณี ท่านที่ ต้องเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และมีคำถามมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับท่านสามารถที่จะสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ รวมไปถึงท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ Word บันทึกในการขออนุญาตแก้ไขครับบันทึกในการขออนุมัติในการเดินทางไปราชการ ใน การเดินทางไปราชการในกิจกรรมต่างๆของท่านได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ อิสระของผู้เรียนครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อ รวมไปถึงไฟล์ PDF หนังสือฉบับนี้นะครับว11807 ลงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ดาวน์โหลดได้ในกลุ่มไลน์ที่พี่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับขอบคุณครับคลิปนี้สวัสดีครับ